สวัสดีค่ะ ปาลิดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะมีกองไพ่หนึ่งกองก็คิดว่าอยากจะทำให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอสถานการณ์แบบไหน เผชิญอะไรกันอยู่เนาะเราลองมาดูกันนะคะ ส่งจิตส่งใจมาที่กองไพ่นะคะ หากเป็นไปได้นะคำตอบหรือว่าคลิปนี้นะก็ ขอเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อเพิ่มความสบายใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่มีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ากังวลอยู่นะคะ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วใกล้คริสต์มาสอีฟแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะได้รับพรประเสริฐนะคะ มีหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ก้าวข้ามผ่านทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีนะคะอ่ะโอเคเรามาดูกันไพ่สับไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากนี้ไปนะไพ่อยากบอกอยาก guideline หรือว่า อยากจะมอบอะไรให้แก่เรานะคะ มาดูกัน โอ้ย my god Two of Cups <laughs> The World เพื่อนๆนะ โอเคนะคะ Page of Swords นะคะ เอ่อ Three of Cups นะคะ Queen of Cups นะคะ อ่า The Emperor ขอขยาย อ่า โอเคนะคะ ไพ่ไกด์มาบอกว่า ก่อนหน้านี้นะ เจออะไรมาไม่รู้ ทุกข์ใจเรื่องอะไรไม่ทราบนะคะ แต่หลังจากนี้ไปนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้หัวใจ หัวจิตหัวใจเพื่อนๆเนี่ย มีความสุข มีความชุ่มชื่นนะคะ กับความรู้สึกการได้รับความรักที่ดี รักบริสุทธิ์ รักแท้ รักแบบกัลยาณมิตร รักที่ไม่ ไม่มีใครทำร้ายใครอะค่ะ แล้วมันก็เป็นความสุขสมหวังที่เพื่อนๆจะได้พบนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะ เออ แล้ว The World ขึ้นมานะคะ มันเป็นความสุขสมบูรณ์นะ มันเป็นไพ่ของ Major Arcana ที่แบบดีมากๆในความหมายในสำรับนี้เลยนะคะ ก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นคน ต่างชาติได้นะคะ เป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความรับผิดชอบสูงนะ มีบทบาทหน้าที่ในการทำงาน ในสถานที่ทำงานของเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคน มีความรับผิดชอบมากนะ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานในอย่างเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ เออ คนคนนี้นะคะที่เพื่อนๆจะได้พบนะ หากใครที่ยังไม่พบนะคะ ก็อาจจะเจอในลักษณะนี้ก็คืออาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเพื่อนๆได้นะคะ Page of Swords นะ อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่มีความดื้ออยู่ในตัวนะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว เอาแต่ใจอะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆนะมีโอกาสนะคะ ในการที่จะได้ มาร่วมกัน เขาเรียกว่าไงเฉลิมฉลองนะ อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าการพบปะพูดคุยก่อน หรืออาจจะได้มาเจอตัวกันเป็นๆเลยก็ได้ โดยที่มามอบความรักความรู้สึกที่ดี การอยากดูแล การ take care ใส่ใจอะไรแบบนี้ค่ะ ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ขอขยายไพ่สามถ้วยด้วยนะคะ ขอขยายไพ่สามถ้วยหน่อยนะ โอ้ The Wheel of Fortune จริงๆอยากจะบอกอย่างนี้เลยนะคะ จุ๊บขอแสดงความดีใจด้วยเลยนะ หากใครที่เคยถูกปฏิเสธพลาดหรือเทหรือว่าเจอกับอะไรมานะ หลังจากที่คุณได้พบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับกับพลังงานบวกๆนี้ไปเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอจริงๆนะ มันปฏิเสธไม่ได้ มันเลี่ยงไม่ได้ มันคือสิ่งที่เราต้องเจอนะคะ มันคือ Wheel of Fortune โชคชะตาจักรวาลได้จัดสรรแล้วว่า คนคนนี้แหละ จะมาเป็นรักดีๆ ของขวัญที่ดี หรือเป็นคนดีๆที่มามอบความรู้สึกที่ดีให้แก่กันและกันนะคะ ดีมากๆเลยอ่ะ โอเคนะ อ่ะ แล้วมาดูกัน แล้วยังไงต่อคะ ไพ่อยากบอกอะไรเราอีกเจ็ดไม้นะคะ Seven of Wands นะ Nine of Swords นะคะ Five of Cups นะคะ The Star และ Seven of Swords นะคะ ขอขยายนะ อืม ขอขยายนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอ่ะ อ่ะ มองเห็นไหมเอ่ย ขอขยับกล้องนิดนึง เหมือนกับว่านะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ เป็นคนที่เคยมีอดีตที่ผิดพลาดเสียอกเสียใจมาในเรื่องของความรักนะคะ มีความเจ็บปวดนะอืม มีการพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด ความเสียอกเสียใจนะ เหมือนตอนนี้คนคนนั้นของเพื่อนๆเองก็พยายามที่จะต่อสู้กับความรู้สึก toxic ตรงนั้นอยู่นะคะ ซึ่งถามว่า แล้วเขาเป็นยังไง เขามีความหวังนะว่าเขาจะสามารถฮีลหรือดูแลความรู้สึกตัวเองได้ นะ พลังงานของคนคนนั้นนะคะ เขาใช้ความพยายามค่อยๆเก็บ เอ่อ เก็บกักตัวเองรักษาตัวเองนะคะ แม้เขารู้ว่ามันต้องใช้ความพยายามอย่างมากๆนะ แล้วถามว่า เขายัง คิดยังไงกับการ ที่จะได้มาพบกับใครสักคนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขารู้แล้วค่ะว่าเขาต้องต่อสู้ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แต่เขายังมีความหวังว่า มันจะเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต นะคะ คนคนนี้อาจจะมีพลังงานของเอ่อธาตุลมได้นะคะ มิถุนตุลกุมนะ ธาตุน้ำได้นะคะ กรกฎพิจิกมีน นะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆเจอนะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาแบบ ไม่น่าไว้ใจอ่ะ เหมือนมีอะไรไม่เปิดเผยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ มีความแบบ เอ่อ น่าสงสัยอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือพลังงานของคนคนนั้นที่เพื่อนๆจะได้เจอนะคะ แล้วยังไงคะ แล้วหลังจากที่เจอกันแล้วนะ จะเป็นอย่างไร ขอไพ่ช่วยบอกด้วย เจอแล้วเป็นยังไงคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าคนคนนั้นของเพื่อนเองก็พยายามนะ ในการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคของเขาเหมือนกันนะคะ ถ้าช่วงนี้ยังไม่เจอกันก็อีกไม่นานนะ เป็น เป็นเรื่อง อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ <coughs> The High Priestess Page of Cups อุ้ย Two of Cups อ่า โอเค เอ่อ Eight of Swords นะคะ เอ่อ Eight of Swords นะคะ King of Swords ขอถวายขอ ขยาย Temperor ออกมาอีกแล้ว ย้ำย้ำย้ำตอกและย้ำตอกและย้ำ โอเค เจอกันแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ แน่นอนนะการเริ่มต้นนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มีความลึกลับอ่ะเออภายนอกอาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นคนเก่ง เป็นคนที่น่าค้นหา เออเป็นคนที่แบบว่ามีเซ็กแอพเพลสูงอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นที่สนอกสนใจของคนรอบข้างในที่ที่เขาไปปรากฏตัวอะไรประมาณนี้นะ และความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะที่ต่างคนต่างมี passion ให้แก่กันและกัน นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ต่างคนต่างอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันจริงๆนะ เออ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็การคบกันของพวกคุณนะคะ เริ่มแรกมันอาจจะดูเป็นเหมือนเป็นการเริ่มต้นอ่ะ เออ เป็นค่อยค่อยๆมีการพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของความรัก การมอบความรู้สึก การติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การศึกษาแก่กันและกัน เออ บางช่วงมันอาจจะมีบ้างที่แบบว่า มีการปรับตัวเข้าหากัน มีการรู้สึกว่าเหมือนกับอึดอัดกับปัญหาที่เกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นเรื่องของภาษาที่พวกคุณใช้กันมันอาจจะเป็นคนละภาษาอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดการไม่เข้าใจกัน เกิดความอึดอัดใจหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่คนคนนั้นของเพื่อนๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มี มีความสามารถนะ มีความรู้นะ มีองค์ความรู้ มี แนวความคิดอะไรที่มันแปลกออกไปจากมุมมองธรรมดาอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ของเพื่อนๆน่ะให้มันดีขึ้นได้อ่ะ อืม ก็ยังยืนยันออกมานะ The Emperor นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างกันมากๆ อาจจะเป็น เขาอายุมากกว่าคุณมากๆ หรือคุณอายุมากกว่าเขามากๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ ความรักมันจะเกิดขึ้นได้ ไพ่บอกว่ามันจะต้องมีการสื่อสารที่ดีนะ มีการ พูดคุยปรับความเข้าใจกัน อย่างนี้นะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะ เอ่อ แล้วก็ ราศีเมษได้นะคะ เอ่อ ราศีเมษได้ ธาตุไฟมาเน้นๆนะ เมษสิงห์ธนู โอเค ราศีกันได้นะคะ เอ่อ แล้วก็คนคนนั้นของเพื่อนๆนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ จะมีเหตุและผลนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างชัดเจน ชัดเจนเด็ดขาด เลยแหละ เอ่อ บางทีอาจจะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก ความ ปรารถนาอะไรค่อนข้างน้อย คืออาจจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาให้เห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเขาได้ตัดสินใจเลือกที่จะทำหรือว่าเลือกที่จะคบแล้วนะ เขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยแหละ อืม นี่คือ สิ่งที่ไพ่บอกมา แล้วเอ่อตอนนี้เจอกันหรือยังคะ ดูนะ ตอนนี้ เจอกันแล้วหรือยังคะ ขอไพ่ช่วยบอกด้วย Justice นะคะ The Emperor สับไพ่แล้วนะ Seven of Wands Three of Swords นะคะ Eight of Swords นะ ขอขยาย ขยายตัวนี้ ขยายหน่อยนะคะ อ่ะ ถามว่าเจอกันหรือยังใช่ไหม มันเหมือนว่า เหมือนพวกคุณอ่ะ พยายามอะไรกันอยู่อ่ะ ทั้งสองคนเลยนะคะ มันเหมือนมันไม่มีการตัดสินใจนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะรู้จักกัน เคย เคยคุย เคยรู้จักกันมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ อืม เป็นคนทางไกล นะ เป็นคนทางไกลนะคะ แล้วการการที่ ยังไม่ได้พัฒนาหรือว่ายังไม่ได้เจอกันเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คนคนนั้นของเพื่อนๆนะคะ เขาก็อยากที่จะเหมือนกับ คือใจมันทะยานมาแล้วอะ คืออยากเจอแหละ เออ อยากเจอแต่เหมือนก็ยังตัดสินใจไม่ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่คิดอะไรช้า ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผนอะไรแบบนี้ในชีวิต ในชีวิตเขาอะนะคะ ตามวิถีการดำเนินชีวิตของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่คิดช้า ทำช้า ทำอะไรเป็นสเต็ปอะไรประมาณนี้ คือต้องวางแผนดีๆนะ เหมือนตอนนี้นะ มันเหมือนว่าเหมือนเขายังตัดสินใจไม่ได้อะ เขายังมองคุณอยู่ไกลๆอยู่เลย อะไรประมาณนี้ค่ะ ยังแอบมองแอบดูคุณไม่วางตานะคะ แต่ใจเนี่ยคือมันร้อนรุ่มไปหมดแล้วแหละ มันมี passion กับคุณค่อนข้างมากนะ แล้วเหมือนเขาเองก็พยายามที่จะต่อสู้กับ passion ที่มันอยู่ในใจเขาด้วยแหละ อืม มันอาจจะเป็น passion ที่ค่อนข้างเยอะอะ มี passion ต่อกัน ต่อ ต่อกันเยอะ คือเขาก็อาจจะมีต่อคุณเยอะ แล้วคุณก็มีต่อเขาเยอะอะไรเงี้ย มันเลยเหมือนมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันค่อนข้างสูง เขาก็เหมือนกับพยายามที่จะยับยั้งชั่งใจในการที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่มันออกมาแบบนี้ ถ้าในทรายนี้มองว่าอาจจะรู้จักกัน แต่อาจจะยังไม่ได้พบเจอกัน สาเหตุที่ทำไมเขาจะต้องช้าๆหรอ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเคยเจ็บปวดกับความรักมาก่อนนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะก็ค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของฐานะการเงินการงานความมั่นคงในหน้าที่การงานของเขาด้วยนะ แต่คนคนนี้นะคะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินนะ และที่สำคัญนะคะ เขาอาจจะไม่เหมือนใครที่คุณเคยรู้จักมาก่อนอะ อืม นะ ตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่ความรู้สึกเนี่ยมันค่อนข้างมากนะคะ ตัวเขาเองอ่ะเขายังแบบ พยายามที่จะหลุดเป็นไปได้อีกมุมหนึ่งอีกสายหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาเคยเจ็บปวดมาก่อน แต่ใจอีกใจหนึ่งก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งซึ่งมันอาจจะหมายถึงคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตอนนี้เขาเองเขาก็ยัง อาจจะยังใช้ชีวิตแบบอิสระอยู่ ยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ทั้งๆที่ในใจเนี้ยก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งซึ่งถามว่ามีไหมมีแล้วด้วยนะ ถือไว้ยึดไว้ตลอดเวลา มองอยู่ไกลๆดูอย่างห่วงๆแต่ยังไม่ตัดสินใจแค่นั้นเองนะคะ คนคนนี้นะคะ อืม เจอกันแล้ว อาจจะ มีการ หยุดนิ่งในความสัมพันธ์หรือเปล่า ดูกันอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ย ดูเชิงกันอยู่อย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยค่ะ อ่ะ ขอไพ่สรุปนะคะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไง นะ โอเคแหละ สิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้กับเพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แน่นอนนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ของการที่ ใครสักคนหนึ่งที่จะมาเจอเราอ่ะ อาจจะเคยประสบปัญหา หรือว่ามีปัญหามาก่อนนะคะ มันเป็นเรื่องของ ของการใช้ชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันนะ ประสบการณ์ชีวิตนะคะ Page of Cups นะคะ Queen of Wands Death Knight of Cups นะคะ Wheel of Fortune ขอขยาย Death หน่อย Temperance โอเค จบ อยากจะบอกว่าคนคนนั้น <laughs> ทำไม สำหรับใครบางคนนะ ที่อาจจะ ยังรู้สึกว่าคลุมเครือในความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่แบบห่างหายกันไป หรือว่าคนที่อาจจะทิ้งคุณไว้ให้คุณเกิดความเจ็บปวด หรืออะไรแบบเนี้ย เออ หรือทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคในความรักความสัมพันธ์ที่ ที่ผ่านมานะ เออ อยากจะบอกว่ามันอาจจะได้วนกลับมานะคะ และการกลับมาของเขาในรอบนี้นะ เขาก็จะกลับมามอบความรู้สึกดีๆ มอบความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเพื่อนๆนะคะ มาถือถ้วยมาเลยอะ แบบ ชัดเจนอะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ นะ แล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ ช่วงที่ห่างหายกันไปนี่นะคะ เขาอาจจะไปทำงานนะ ไป ไปไฟท์งานของเขาอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ เออ แล้วก็บอกเลยว่าคนคนนี้ของเพื่อนๆนะคะ มันถูกกำหนดไว้แล้วจริงๆแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเจออะไรกับคนคนนี้มานะคะ อยากให้เพื่อนมองว่ามันอาจจะเป็น ช่วงจังหวะหนึ่ง ของการเดินทางบนความรักความสัมพันธ์ นะ มันอาจจะมีการแยกห่าง หยุดหรือพักไปจบไปนะคะ เพื่อที่จะไปทบทวนหรือพักหัวใจนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ออกมาบอกว่าเขายังอยากที่จะ สู้ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ถึงมันอาจจะรู้สึกหนัก อยู่บ้างนะคะ อืม ก็ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ขอแสดงความดีใจสำหรับใครบางคนที่ยังรอคนเก่าๆอยู่นะคะสำหรับคนที่ ยังไม่มีคู่กรณีแล้วบอกว่าไม่ได้รอใครไม่ได้รอคนเก่าอะไรแบบเนี้ย อืม ก็บอกเลยว่าคนที่คุณจะได้พบอาจจะเป็นคนที่มีอดีตมาก่อนนะคะ อดีตที่มันเจ็บปวด อดีตที่มันไม่ค่อยสวยงามในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นเขาต้องก้าวข้ามผ่านบทเรียนตรงนั้นมาก่อน รักษาหัวใจตัวเองให้ได้ให้ดีก่อนนะคะ แล้วเขาจะมาพบคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะคะ อ่า เรามาดูกันว่า แล้วไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับเราคะ เพื่อนๆที่เลือกกองไพ่ นี้นะ อุ๊ย ไม่ใช่กองไพ่ขอโทษเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ Unlikely นะ Opportunity นะคะ There's something is better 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 นะคะ Perfect timing อ่ะ โอเค ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราอะ ไม่ได้แบบเป็นคนที่โชคดี หรือว่าไม่ได้เจอความรักที่ดีสักทีนะคะ ก็อยากจะบอกว่าชีวิตคนเรานะ มันไม่มีอะไรที่แบบ โชคดีตลอดเวลา หรือว่า แย่ไปตลอดนะคะ ถึงละคุณมีโอกาสแล้วนะคะ ในครั้งนี้นะ โอกาสมันมาถึงแล้วนะ มันถึงเวลาที่ถูกต้องที่ดีที่เหมาะสมที่จะได้เจอ แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ขอให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะคะว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นคือดีเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นบทเรียนสอน ใจเรา เสริมความเข้มแข็งให้กับหัวใจเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆขอบคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆจะก้าวข้ามผ่านในทุกสถานการณ์ได้นะ Romance Angel อยากบอกอะไรคะ separate นะอ่ามันอาจจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆต้องแยกห่างกัน เหมือนที่ไพ่บอกนะคะ มันอาจจะจบจะนิ่งจะอะไรไปนะคะ ขอให้รู้ว่ามันอาจจะเป็นแค่แบบทดสอบหัวจิตหัวใจของเพื่อนๆก็ได้นะคะ Past life relationship นะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตของเพื่อนๆ โอ้ my god <laughs> จริงๆ มันคือคนเก่านะ เก่าอาจจะเก่าคนที่เคยคุยเคยห่างเคยอะไรไป หรือถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่มีคู่กรณีก็อาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติได้นะคะ และขอให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าเพื่อนๆเหมาะสมที่จะได้เจอความรักที่ดี คนรักที่ดี โอกาสดีๆในความรักนะคะ อ่า โอ้โห ก็ เป็นไปในทรายนั้นเลยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเราในคลิปนี้นะ โอเค จุ๊บได้ละว่าจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่ายังไงนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ จะบอกว่าไงดีอ่ะ อ่ะ เอาอย่างนี้ละกัน สำหรับใครที่ยังรอคอยคนเก่า เขายังเป็นคำตอบ เขายังเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเพื่อนๆอยู่นะคะ เมื่อมีโอกาส ขอให้ใช้โอกาสนี้นะ ให้คุ้มค่าแล้วก็ทำให้มันดีนะคะ ปรับความเข้าใจกัน เริ่มต้นใหม่ จับมือกันแน่นๆ เดินต่อไปนะคะ ส่วนใครบางคนที่ไม่ต้องการโอเค นั่นคือ เขาเรียกว่าฟรีวิลของชีเอ่อของคุณอะเออถ้าคุณไม่ต้องการ คุณก็สามารถปฏิเสธได้ และคุณก็สามารถก้าวเดินไปบนเส้นทางที่คุณเลือกเองได้นะคะ ชีวิตเราเรากำหนดเองนะ ส่วนใครบางคนที่ยังไม่มีคู่กรณี ไม่มีคนเก่า ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นโสดสนิท มิตรสหายเลยก็ คนที่จะเข้ามาก็ต้องยอมรับหน่อยนะคะ ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีแผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีความรักความเข้าใจที่เรามีนะคะ ความจริงใจความ รู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันตรงนี้นะคะ อาจจะมาช่วยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะ สามารถพัฒนากันไปได้อย่างยาวๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปาลิดาพยากรณ์ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะ สำหรับการเข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ก็มีอะไรก็สามารถทักทายกันได้ภายใต้คลิปนี้นะคะ หรือหลายๆคลิปก็ได้ที่อัดมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะ มีความสุข มีสันติสุขในหัวใจนะคะ แล้วก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ